เดินดีๆนะระวังตกนะคะทุกคน
เดี๋ยวอ่ะกลางด้วยกลางยิ่งลึก กลางมันลึกกว่าไงถ้าเป็น
วันนี้เราก็อยู่กันที่ควายใหญ่นะครับ แล้วก็มากินข้าวเย็นกันนะครับ
เดี๋ยวตอนนี้เรากินเสร็จแล้วเราก็กำลังจะกลับ
ควายใหญ่อยู่ที่ไหนที่ไหนควายใหญ่อะ
อยู่หน้าปั๊มน้ำมันเลย
ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันปตทเลยนะครับปตทสามพร้าวนะ เอามายืนตรงนี้สิเนี่ย
โอเคแม่ปลอดภัยแล้ว
นี่นะครับสัญลักษณ์ของควายใหญ่มีอยู่สองตัวนะ หน้าร้านเลย
แล้วก็มีป้ายด้วย
แล้วมีอะไรอีกลูก
มีป้ายค่ะ
มีป้ายควายใหญ่อยู่หน้าปั๊มน้ำมันนะครับ
สามตัวนะคะ
อ้าวไม่ถ่ายรูปกับควายใหญ่เหรอ
ควายสามตัวนะคะควายสามตัวก็นี่ไงควายเล็กกับควายใหญ่
ควายควายชื่ออะไร นี่ควายใหญ่
ลูกถ่ายรูปไหม
นี่ควายใหญ่ควายใหญ่สองตัว
ถ่ายตรงนี้ก่อนนะ
ตัวตัวตัวนี้ชื่อว่าไม่รู้
มีน้ำ
เฮ้ย ตัวนี้ชื่อว่าไม่รู้ตัวนั้นชื่อว่านะจ๊ะ
แล้วตัวนั้นน่ะ
ตัวนี้ชื่อว่าอะไร
ไม่ตัวนั้นน่ะตัวเล็กๆอ่ะ
บอกว่าลูกมัน
เอาเร็วๆนั่งลง
ไม่รู้นะจ๊ะ ทำท่า mini heart อย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่เอา เออเออ
ทำไมอ่ะเอา mini heart ดิ
ไม่เอา mini heart ผมกลัวหรอก
นะจ๊ะนะจ๊ะต้องอย่างเงี้ย
เอาถ่ายตัวนั้น
เขางามมากเลยเขาโง้งเลยนะ
มาอยู่ตรงกลางนี่
ตัวดำคือหลือ
เอาถ่าย ตัวนี้เขาสวย
อ่านี่ตรงนี้มีป้ายด้วยนะครับ
ใช่แต่ว่ามีรถจอด
ป้ายชื่อควายใหญ่ อันนี้คือทางเข้า ทางเข้าร้าน
ถ่ายแล้วนู่นเลย
นี้เป็นสะพาน
ลูกถ่ายตรงนี้ไหม อ้าวแม่จอดรถมันจอดอ๋อต้องเข้าไป พ่อมีควายสี่ตัว
ชื่อร้านควายใหญ่ จ้าอันนี้ลูกควายสองตัว
ถ่ายไม่เห็น
ตรงนี้เป็นสะพานบัว เป็นนาบัว มีเรือให้พายด้วย
ถ่ายไปโชว์เพื่อน
แต่ว่าเรือ
ว่าเขาไม่ได้ให้พายหรอก
เรือจมแล้วเอามาโชว์เฉย แต่ว่าเรือจริงเขาก็มีนะพ่อเคยเห็นในเพจอยู่แต่ว่าไม่รู้เขาไปจอดไว้ตรงไหน
เขาไม่ให้เล่นเรือหรอกเขาแค่จอดไว้ตกแต่งแล้วเขาก็
เขากลัวคนตกน้ำนะ
ตกใบบัวอย่างเงี้ย
อ่ะ อ่าแค่นี้นะครับวันนี้เราก็พอแค่นี้กลับกันก่อน อ่ะบ๊ายบาย เอฟ ซี สิลูกยูทูบเบอร์ <laughs> บ๊ายบายสวัสดี กลับก่อนนะครับ เอฟ ซี บ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อยเหรอ
นี่นะคะ
บ๊ายบายค่ะไปก่อนนะคะ
อย่าลืมมากันเยอะๆก็ดีนะคะ
คลิปหน้าเจอกันใหม่
บ๊ายบาย
ปะ